เหมือนไข่เลยอะ อร่อยด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่ออสตื่นเช้านะคะ มาทำ หน้าที่ภรรยาที่ดีก่อนนะคะ คือสามีพี่ออสอะเขาทานเจใช่ไหมพี่ออสก็เลยจะมาทำ scramble เต้าหู้นะคะ วันนี้เดี๋ยวมาดูว่าส่วนประกอบของพี่ออสจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ส่วนประกอบของพี่ออสนะคะที่จะต้องมีนะคะ นี่เลยค่ะ เต้าหู้นะคะ เต้าหู้เป็นวีแกนนะคะ แล้วก็อันนี้ ก็วีแกนเหมือนกัน dairy free พริกไทยดำ เกลือนะคะ แล้วก็อันนี้คือขาดไม่ได้คือ ผงขมิ้นค่ะ turmeric นะคะ เพราะว่าเพิ่มสีนะคะ ส่วนอันนี้ ชีสค่ะ ชีสเจนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วีแกนนะคะ อันนี้ก็อันนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เดี๋ยว ก่อนอื่นพี่ออสก็จะต้องมา แกะนี่เลยค่ะ แต่ว่าเต้าหู้น่ะ พี่ออสใช้แค่ครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่า อุ๊บอ้อน้ำแป๊บหนึ่งนะ เทน้ำออกก่อน มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ เต้าหู้นะคะ พี่ออสจะใช้แค่ครึ่งเดียวนะ เพราะว่า ถ้าอันหนึงมันใหญ่ไป แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเราก็เก็บไว้ ใช้นะคะ ใส่นี่เลย ก็แล้วก็มา เสร็จแล้วเราก็มาบี้นะคะ บี้เต้าหู้ ให้มัน เละ ต้องใช้ช้อนด้วย บี้เต้าหู้ค่ะ พอบี้เต้าหู้ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ไม่ต้องให้เละมากค่ะ ให้เป็นชิ้นๆหน่อยก็ได้ เสร็จแล้วเราก็มาปรุงกันค่ะ ใส่ เนยเจลงไป พริกไทยนิดหน่อย พริกดำพริกไทยดำขาวก็ได้นะคะ นิดหน่อยค่ะ แล้วก็เกลือเพิ่มรสชาตินิดนึง อย่าใส่เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเค็ม ค่ะ แล้วก็คนค่ะ เสร็จแล้วนี่เคนซับค่ะ turmeric ค่ะ ใส่ไปเลย เพิ่มสีนะคะ นี่ไม่ต้องกังวลนะคะว่าสีมันไม่กระจาย เดี๋ยวตอนที่เราไปผัดนะคะ สีมันจะออก นะคะพี่ออสเพิ่มอีกนิดนึงดีกว่า สีมันจะได้ชัด นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปผัดกันเลยจ้า ค่ะตั้งกระทะขึ้นมานะจ๊ะเดี๋ยวเราก็ใส่ เนยเจลงไปค่ะ กระทะนี่ตั้งประมาณ กลางๆนะคะไฟกลางๆ นี่ แล้ว เราก็ใส่นี่เลยค่ะ ใส่ เต้าหู้ของเราที่เราบี้แล้วก็ ปรุงเอาไว้นะคะปรุงรสเอาไว้ เห็นไหมพอเราผัดไปเรื่อยๆนะคะ สีมันก็จะออกสีเหลืองเหมือนไข่เลยค่ะ นะ เหมือนไข่เลยอ่ะ อร่อยด้วยนะจ๊ะ ค่อยๆคนไป ถ้ามันก้อนใหญ่ชิ้นใหญ่แล้วก็บี้เอา ใช้มีดเออใช้ช้อนบี้เอา นี่ค่ะพอเต้าหู้เราเริ่มนิ่มแล้วนะคะมันก็จะเริ่มใกล้ได้แล้ว สุกไวค่ะเต้าหู้ โดยเฉพาะบี้ๆแบบนี้นะ แป๊บเดียวก็สุกแล้ว เหมือนไหมทุกคนนี่ แล้วก็ พอมันเริ่มได้นะคะเราก็จะเพิ่มความอร่อยด้วยการใส่นี่เลยค่ะ ชีสนะคะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะพี่ออสเหลือนิดนึงพี่ออสใส่ไปหมดเลยละกัน นี่ ชีสเจนะคะเนี่ยวีแกน แล้วก็ชื่อนี่กบนิดนึง นะ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะเดี๋ยวไป จัดใส่จานเลยค่ะ นี่ค่ะมาจัดจานกันเดี๋ยวเราก็ตัก scrambled egg ที่เราทำไว้ on toast ไปเลยค่ะนี่อึ๊บอึ๊บ ค่ะ มาจัด ส่วนที่เหลือ ทุกอย่างเป็นเจหมดนะคะ นี่ อาหารเช้าแบบง่ายๆค่ะ ใช้มือแล้วกันสามีทาน <laughs> นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ปั่นพริกไทยดำลงไปเพื่อความ healthy นะคะ เรียบร้อยค่ะ และพี่ออฟก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวลองไปทำกันดูนะคะ Scramble เต้าหู้ค่ะ ทำง่ายๆ อร่อยด้วยค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ Mama Linda ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ